ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธี การโหลดแอปจูนเสียงสำหรับ ดี เอส พี นะครับ อันนี้สำหรับ Android กับ iOS นะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็ อันนี้จะสอน โหลด แอปก่อนนะครับ จะเข้าไปโหลด เข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์ว่า WeChat นะครับ เนี่ยนะครับ โปรแกรมจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมโหลดไปแล้ว พอโหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเข้าเปิดโปรแกรมนะครับ อันนี้ล็อกอินเป็นชื่ออยู่มั้งเนี่ย
เดี๋ยวออก
อันนี้อันนี้ล็อกอินอยู่เดี๋ยวผมออกให้ดูครับ เดี๋ยวอันนี้มันจะมันต้องสมัครด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการสมัคร ก็ กดที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ใส่ชื่อ แล้วก็ ข้างบนข้างบนใส่ชื่อนะครับเมื่อกี้อันนี้เดี๋ยวผมใส่ชื่อก่อน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์อันนี้ก็ใส่เป็นเบอร์ของเราก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรหัส โอ ที พี ส่งเข้ามาที่ข้อความเรานะครับ อันนี้อันนี้ผมเครื่องนี้มันมีอยู่แล้ว เดี๋ยวผมต้องใส่เป็นรหัสเครื่องอื่นนะครับ รหัสผ่านก็ ใส่ให้มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็แปดตัวขึ้นไปใช่ป่ะ ครับ แล้วก็กดยอมรับ ขั้นตอนนี้ก็กดยอมรับไปเรื่อยๆนะครับ กดอันนี้นะครับ แล้วก็กดถัดไป กดเริ่มนะครับ อันนี้ลากตัวอันนี้หกเหลี่ยมให้ไปให้ตรงที่สุดนะครับ กดปล่อย ใช้ได้เหมือนกัน อ่า พอถึงขั้นตอนนี้มันจะมีรหัสตัวนี้นะครับ คิว อาร์ Code นะครับ ขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าส่งกลับมาให้ผมนะครับ พอส่งกลับมาให้ผมเนี่ย ผมจะเป็นคนยืนยัน ความปลอดภัยให้นะครับ ก็คือผมจะสแกน คิว อาร์ Code ให้นะครับ รหัส คิว อาร์ Code ตัวนี้ มันจะมีวันหมดอายุนะครับ ก็คือถ้าส่งมาปุ๊บ ผมต้องสแกนให้เลยนะครับ ถ้าไม่สแกนให้เลยมันจะหมดอายุนะครับ อันนี้คือยืนยันสำเร็จแล้วสองสองเครื่อง อันนี้ก็คือมันจะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ เป็นรหัส โอ ที พี นะครับ กลับไปที่เบอร์ที่เราสมัครนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือส่งกลับมาแล้วนะครับ ก็ใส่ตัวเลขให้ตรงนะครับ แล้วกดต่อไปนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งโปรแกรมแล้วก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ข้าพเจ้ายอมรับว่าถัดไปเรื่อยๆ ก็ กดปิดไปก็ได้ครับตรงนี้ ออก อันนี้คือเข้ามาที่ตัวแอปของ WeChat แล้วนะครับ ก็ให้กดค้นหานะครับ กดค้นหา
เปิดครั้งแรกถ้าพิมพ์ ดี เอส พี เลยมันจะไม่เจอนะคะ
กดไปที่มินิโปรแกรมนะครับ มินิโปรแกรม แล้วก็พิมพ์คำว่า ดี เอส พี เลยครับ กดค้นหานะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นอันแรกครับ อันแรกเลยนะครับ อืม อันนี้ปุ๊บ อันนี้ก็โหลดอยู่นะครับ ใน Android มันจะช้านิดนึงนะครับ แต่ถ้าในใน iOS อ่ะมันมันค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับ อ่า อันนี้เข้ามาในโปรแกรมแล้วนะครับ ก็เข้ามาในโปรแกรมแล้ว ตอนนี้ตัวเครื่องบลูทูธผมเปิดอยู่นะครับ ในกรณีที่เป็น Android นะครับ Android มันสามารถใช้ได้แค่บางรุ่นนะครับ บางรุ่นนะครับ ก็ใน Android เนี่ย มันจะ มันจะต้องกดเชื่อมต่อที่ตัวแอปปรับแต่งเสียงก่อนนะครับ แล้วค่อยเชื่อมต่อที่ตัวโทรศัพท์นะครับ อันนี้บลูทูธเปิดอยู่ครับ อันนี้มันจะค้นหาเจออยู่นะครับ อันนี้นะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เรายังไม่ต้องไปกดเชื่อมต่อมันนะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone นะครับ iOS นะครับ กดเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Android บางเครื่องนะครับ ต้องเข้าไป ต้องเข้าไปที่ตัวปรับแต่งเสียงก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็น Android ถ้าเป็น iPhone เนี่ย มันกดเชื่อมต่อเปิดเพลงได้เลย แล้วก็มากดตัวปรับแต่งเสียงที่หลังได้นะครับ อันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็กดที่รูปสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ โทรศัพท์มันช้ามากเลย กดอันนี้นะครับ แล้วก็กดสแกนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้สแกนอยู่นะครับ มันจะขึ้นชื่อนี้นะครับ Car ดี เอส พี นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็รอมันดึงข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ คืออันนี้ อันนี้คือเชื่อมต่อพร้อมจูนแล้วนะครับ จะมีรูปสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสีเข้มนะครับ สีน้ำเงินเข้ม ก็ อันนี้เดี๋ยวผมปรับเป็นโหมด อันนี้เป็น no normal นะครับ โหมด normal ก็คือมันจะเร่งเบาเสียงได้อย่างเดียว แล้วก็ปรับ input นะครับ ก็คือของผม ตอนนี้ปรับเป็น low อยู่นะครับ ถ้าเราฟังเพลงผ่านบลูทูธมันจะขึ้น บี ที นะครับ อันนี้ไฟล์ก็คือเป็นไฟล์ที่เราจูนเสียงไว้แล้วเราเซฟไว้นะครับ ก็จะเอาเป็นไฟล์ไหนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมดปรับแบบ Advanced นะครับ กดเมื่อกี้นะ กดที่ normal นะครับ เป็น Advanced นะครับ อันนี้มันก็จะดึงข้อมูลที่เราเซฟไว้นะครับ ในเครื่องนะครับ ออกมานะครับ อ่ะ อันนี้เป็น Advanced แล้วนะครับ มันจะมีแถบข้างล่างเพิ่มขึ้นมานะครับ นะครับ อี คิว Channel Delay นะครับ อันนี้ก็คือสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ นะครับ ก็คือขั้นตอนการจูนการเชื่อมต่อมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับ หลักๆ อันนี้คือสามารถจูนได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยว ลองเชื่อมต่อ บลูทูธอันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือเชื่อม พอ พอตั้ง เราเชื่อมต่อแอปปรับเสียงเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ จะลองเปิดเพลง แป๊บหนึ่ง
แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเปิดเพลง เปิดเพลงได้ แล้วก็จูนเสียงได้ในเวลาเดียวกันนะครับ อ่า สำหรับเครื่องนี้คือ ถ้าสำหรับผมแนะนำสำหรับ Android นะครับ Android ก็คือให้เข้าไปเชื่อมต่อแอปปรับเสียงก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเชื่อมต่อบลูทูธในเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone นะครับ จะเชื่อมต่ออันไหนก่อนก็ได้เลยนะครับ iPhone มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ
เราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่เปลืองหัวใจ
ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ
ไม่ได้